สวัสดีค่ะ มาพบกับ Boss Baby วันหยุดนี้แม่พาน้องซิลินมาเที่ยวกันที่ Pattaya Sheep Farm แลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ที่บ้านไหนมีลูกก็ต้องแวะมา นอกจากมีแกะแล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกด้วยนะ มีผักให้เด็กๆป้อนกันอย่างสนุกสนาน หลังจากให้อาหารแกะเรียบร้อยแล้ว ก็มาให้อาหารกระต่ายกันต่อ ดูเหมือนลูกสาวจะชอบกระต่ายเอามากๆเลย อยู่มุมนี้นานมากเลยค่ะ
<laughs> กระต่ายน่ารักไหม อ๋อกระต่ายน่ารักเหรอ
หมดเลยให้กระต่ายกินจนหมด
กระต่ายเอาไปซีรินตกใจเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไร
ใบใช่ไหมจะกินแต่ใบใช่ไหมเราอ่ะ นี่ไม่กินการหรอก
ไม่กินก้านเหรอ อ๋อเหรอไม่กินก้านเหรอ
ที่นี่ยังมีตัวมาล่า สัตว์แปลกหายากแห่งอาร์เจนตินาด้วยนะคะ บ้านไหนมีลูกพาเด็กๆมาเที่ยวผ่อนคลาย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกบ้านกันนะคะ
โอ้ตัวนี้อยากกินเหรอใช่ไหมตัวนี้หิว
ตัวนี้ก็หิวนู่นเดินมาหาซีรีแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่า
<laughs>
รู้ว่าซีรีนกินแครอทใช่ไหม ดูน่าจะชอบ
ที่นี่เขาปล่อยให้เด็กได้ใกล้ชิดกับสัตว์ได้เต็มที่ เด็กๆถูกใจกันแน่นอนค่ะ
ว่าตัวใหญ่ไหม อ๋อค่อยๆเข้าหน้าเหรอคะ น้องให้จับไหม <laughs> โอ๊ยห่าน ห่านอยากกินด้วย อุ้ย แม่ออกมาตกใจ
หลังจากเดินให้อาหารสัตว์กันจนทั่วแล้ว ด้านหลังยังมีมุมถ่ายรูปอีกเยอะเลย และยังมีโซนเครื่องเล่นเด็ก อย่างรถไฟหนอน ลูกสาวก็ไปเล่นมาแล้วหนึ่งรอบ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนนิทาน มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครหิวในนี้เขามีทั้งกาแฟ ไอศครีม หรือร้านสเต็กด้วยนะ ตรงช่วงทางเข้าเขาก็จะมีโซนของเล่นเด็กอีก ไม่ว่าจะสไลเดอร์ แทมโพลีน ไว้ให้เด็กๆได้ปล่อยพลังกัน ค่าเข้าชมฟาร์มคนละ แปดสิบ บาท ถ้าใครอยากจะดูโชว์ด้วย โชว์สัตว์แสนรู้ โชว์นกนานาชาติ บวกเพิ่มคนละ แปดสิบ บาท แต่เด็กที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน เข้าฟรีค่ะ มาช่วงเย็นหน่อยอากาศกำลังดีเลยค่ะ ถ่ายรูปสวย แดดไม่ค่อยร้อนมาก ที่นี่เขามีม้าแคระสำหรับให้เด็กถ่ายรูป หรืออยากจะขี่เดินรอบฟาร์มก็ได้ ขนาดวันนี้ไม่ได้พาน้องซิลินเข้าไปดูโชว์สัตว์กัน เผลอแป๊บเดียวหมดไปชั่วโมงกว่าแล้ว บอกเลยว่าเพลิดเพลินมากๆค่ะ ลูกสาวไม่ยอมกลับบ้านเลย ต้องมีรอบต่อไปแน่นอน บ้านไหนจะพาลูกๆมาเที่ยวแถวชลบุรี พัทยาชีพฟาร์มก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะ แฮปปี้ทั้งครอบครัวแน่นอนจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องซิลินและแม่ด้วยนะคะ